พี่น้องชาวราศีกุมครับเส้นทางดวงของจักรพรรดิคือความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยโอกาสชื่อเสียงเกียรติยศบารมีมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินซึ่งจะมีจุดเด่นมากๆนะครับโอกาสที่จะได้รับเงิน จากผู้ใหญ่โอกาสที่จะได้มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเปิดขึ้นมาแล้วสำหรับเส้นทางดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตการแก้ไขปัญหาจะมีแนวทางอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรดีไม่ดีมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับเรื่องของการงานเป็นแปดดาบนะครับ แปดดาบคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของปัญหาที่ยังผูกพันภาระพันธะหน้าที่บางอย่างที่ยังผูกพันอยู่กับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับบทบาทของหน้าที่การงานงานบางอย่างที่ท่านอยากจะแก้ไขอยากจะปล่อยอยากจะวางแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของสัญญาใดๆก็ตามท่านยังมีหน้าที่ในการที่จะต้องจัดการสะสางปัญหาต่างๆเหล่านั้นต่อไปนะครับอาจจะหนักนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องสู้สำหรับคนที่กำลังเจออุปสรรคในเรื่องของการงานนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเส้นทางของการงานเป็นอัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าคือการเติบโตในหน้าที่ของการงานนะครับสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ที่ทำงานประจำท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน มีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะเติบเติบโตต่อไปมีโอกาสที่จะย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็จะมีช่วงเวลาของการเดินทางเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสานต่อการงานที่ทำอยู่แล้วให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามไม้เท้าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคในเรื่องของภาระพันธะตรงนั้นตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องมองไปข้างหน้าโอกาสใหม่ๆที่มีสร้างโอกาสนั้นขึ้นมานะครับสามไม้เท้าคือโอกาสที่จะตามเข้ามาพี่น้องชาวราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เจรจามีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่ก็สานต่อได้สร้างสัญญาใหม่ๆเจรจาตกลงใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งจะมีการเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆมีการเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือบางคนก็เน้นไปที่เรื่องของการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเส้นทางการเงินเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหก ไม้เท้านะครับหกไม้เท้าคืองานและการเงินที่ดีขึ้นนะครับงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงการเงินก็จะเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการกำไรรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ค่อยเป็นค่อยไปเติบโตได้สำหรับคนที่ทำงานประจำท่านก็จะมีค่าตอบแทนมีรายได้มีเงินประจำมีเงินอะไรที่ตามเข้ามาน่าพอใจอยู่เหมือนกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเส้นทางของการเงินเป็นดวงของ Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับนี่เป็นดวงที่ดีมากๆในตำแหน่งของการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเงินจากผู้ใหญ่ดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับโอกาสที่ท่านจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็เปิดกว้างขึ้นมามากๆนะครับรับเงินจำนวนมากๆบริหารดูแลได้รับความไว้วางใจในเรื่องของการเงินให้ดูแลเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับรวมทั้งท่านจะได้รับโอกาสดีในเรื่องของรายได้การเงินนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนขอความช่วยเหลือได้ดีเยี่ยมในช่วงเดือนนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นราชาดาบนะครับแม้ว่าดวงดีในเรื่องของการเงินแต่ว่ายังมีจุดเล็กๆบางจุดที่ท่านจะต้องสะสางแก้ไขนะครับสติปัญญาความมั่นคงจิตใจหนักแน่นนะครับท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกุมเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความรักดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่ง คือไม่เคลื่อนไหวคนที่รอคอยความรักก็ใจเย็นๆไปก่อนนะครับเพราะว่าท่านอาจจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้ไตร่ตรองพิจารณาให้ละเอียดเกี่ยวกับประเด็นความรักนะครับช่วงนี้ความรักอย่าใจร้อนนะครับแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะสมหวังขอให้อดทนและใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น หนึ่งเหรียญนะครับการเงินก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยในเส้นทางของความรักนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับโอกาสที่ท่านจะมีเงินโอกาสที่ท่านจะเปิดเส้นทางดีๆเกี่ยวกับการเงินในเส้นทางของครอบครัวความรักก็เริ่มมีเข้ามานะครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการเงินรายได้ความเข้าใจที่ดีต่อการโอกาสใหม่ๆที่จะตามเข้ามานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีน่าพอใจนะครับความรักก็จะมีโอกาสสมหวังนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปคุยกันเข้าใจกันได้ศึกษาเรียนรู้เข้าใจต่อกันแล้วโอกาสของความรักก็จะสดใสนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักที่ท่านกำลังจะมีความรักหรือว่าภายในครอบครัวนะครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยเรียนรู้ศึกษาอะไรที่แก้ไขกันได้ก็ค่อยๆแก้ไขแล้วท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูเรื่องที่สี่สำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับคือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหานะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็น Judgment นะครับเป็นข่าวดีนะครับมีข่าวดีมาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่รอคอยข่าวรอคอยเรื่องราวรอคอยบรรยากาศที่ดีๆนะครับสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านต้องการนะครับจะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับมีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเส้นทางของการงานก็จะดีขึ้นนะครับงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำอาชีพเสริมอาชีพอิสระและจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามานะครับเส้นทางของการเงินท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้เปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตของการเงินได้ดีน่าพอใจเช่นเดียวกันนะครับประเด็นของความรักนะครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งได้คนที่รอคอยความรักมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับนี่คือข่าวดีที่ท่านกำลังรอคอยและมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกถ้วยนะครับหกถ้วยก็คือโอกาสเช่นเดียวกันนะครับคนที่รอคอย งานเงินความรักจะสมหวังงานบางส่วนท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคช่วงนี้สามารถแก้ไขได้จัดการปัญหาต่างๆได้แล้วครับทีนี้งานก็จะเยอะขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การลงทุนต่างๆจะประสบความสำเร็จนะครับโอกาสของการเงินก็ดีขึ้นมากๆนะครับนี้มีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับเงินในส่วนที่ท่านไม่คาดคิดว่าจะได้ด้วยรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้ของฝากของที่ระลึกที่ดีน่าพอใจด้วยบางคนก็มีความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้รอคอยความรักจะสมหวังนะครับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็มีโอกาสที่จะได้พบกันรวมทั้งเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันก็มีโอกาสได้เจอกันในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญคือรายจ่ายนะครับแม้ว่าดวงดีเงินเยอะนะครับแต่ว่ารายจ่ายอาจจะเยอะตามไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นยังต้องดูแลบริหารเงินด้วยความรอบคอบเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องข้อแนะนำนะครับไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เป็นห้าไม้เท้านะครับนี่ข้อที่ควรระวังอีกประการหนึ่งนะครับคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับพี่น้องชาวราศีกุมต้องรอบคอบระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในเส้นทางของการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำงานหลักหรือไม่ก็งานอิสระนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนอาจจะยังเจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องของข้อผูกมัดสัญญาบางอย่างที่ท่านรู้สึกอึดอัดรำคาญใจก็ต้องยอมรับค่อยๆแก้นะครับทิศทางแนวทางชีวิตเกี่ยวกับการงานท่านมีโอกาสในการที่จะได้งานมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของการเงินงานกับเงินเดินหน้าคู่กันมานะครับมีรายรับมีรายได้มีกำไรมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจรวมทั้งมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเรื่องของการเงินท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆมีโอกาสแก้ไขปัญหาของการเงินได้รวมทั้งเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ท่านก็จะมีโอกาสได้มาในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับใจเย็นๆนะครับท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของความรักนะครับความรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับคนรักของท่านอาจจะมีปัญหาขัดแย้งอยู่ห่างไกลกันท่านก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับความรักมาพร้อมกับคนที่ใช่นะครับรอคอยแล้วท่านจะสมหวังนะครับส่วนทิศทางแนวทางของชีวิตหรือว่าข้อที่ควรระวังนะครับจะมีรายจ่ายไม่น้อยในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องของการเงินรายจ่ายแม้ว่าจะรับเยอะก็ต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบนะครับระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งความ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการทะเลาะวิวาทไปด้วยก็จะเป็นผลที่ดีนะครับโอกาสของท่านคือข่าวดีเรื่องราวดีๆมีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้รับสิ่งที่มีความสมหวังในอนาคตด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมภ์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมมาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้มาดูคลิปมาฟังคลิปนี้ขอให้ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จเสร็จเสร็จเสร็จสิ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เกิดความมั่นคงในเรื่องของงานเงินรวมทั้งเรื่องของความรักที่ทางทั้งหลายทั้งปวงขอให้สำเร็จได้ตามที่ปรารถนานะครับสวัสดีครับ